Okay. Yeah.
Yahoo!
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ อยู่กับผมนะครับจากช่องพิรชัช FCTP Channel นะครับผมแล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเขมรนะ ตอนนี้เขมรนะครับกำลังจะเจออะไรที่ลำบาก อาจจะมีปัญหา หลังจากนี้ไปเนี่ย นึกไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สืบเนื่องมาจากที่ สถานทูตสวีเดนหรือประเทศสวีเดนเนี่ยยุติ การสัมพันธ์ทางการทูตกับเขมร แน่นอนครับ ไม่ใช่อยู่ๆก็จะประกาศครับต้องมีอะไรมากมายที่เกิดขึ้น เขมรเดินทางพลาดมาตลอดนะครับ เขมรเดินทางพลาดมาตลอด เหมือนกับว่า ประชาชนเขมร จู่ๆก็ต่อต้าน รัฐบาลนี้ โดยเฉพาะเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน ที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง บ่งบอกว่า รัฐบาลนี้เนี่ยของฮุนเซนเนี่ย หรือต่อมาฮุนมาเน็ตเนี่ยเขากำลังเจอปัญหาระดับใหญ่มีหลายประเด็นหลายประการหนึ่งนะครับก็คือละเมิดสิทธิมนุษยชน ที่ได้รับการทำรายงานกันอย่างกว้างขวางในโลกตอนนี้เขาจับตาดูอยู่ว่า จะเกิดอะไรขึ้น สวีเดนจัดการก่อนเลย เห็นความไม่โปร่งใสในหลายเรื่อง และการละเมิดสิทธิมนุษยชน แม้แต่ประชาชนของเขมรก็ถูกละเมิดถูกจับเป็นว่าเล่น ซึ่งรายงานนี้นะครับได้กระจายไปทั่วโลกแล้ว โดยเฉพาะความพยายามนะฮะที่จะทำให้ มีโครงการ สามเหลี่ยมนะครับระหว่าง เขมร ลาวแล้วก็เวียดนาม ขณะเดียวกันครับ อนาคตครับเขมรกับเวียดนามเนี่ย ตอนนี้นะฮะ เขมรกับเวียดนามเนี่ยเป็นคู่อริกันอย่างรุนแรงครับสืบเนื่องมาจากเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับเรื่องจากครอบครองที่ดิน ขณะเดียวกันเองก็เรื่องเกี่ยวข้องกับการขุดคลองฟูนันเตโช เพราะว่าคลองนี้นะครับ จะทำให้เวียดนามเรียกว่า ขาดรายได้มหาศาล เพราะว่า ถ้าไม่มีคลองฟูนันเตโชการขนส่งสินค้าทั้งหมดระหว่างลาว เขมรเวียดนามเนี่ยและหลายๆแม้แต่จีนด้วยก็ถ้าจะมาทางนี้นะ ก็จะลงผ่านไปที่เวียดนาม จู่ๆเขมรอยากสร้างคลองไม่ขอไปทางเวียดนามแต่ลงทุนมหาศาล เพื่อจะขุดคลองฟูนันเตโช สร้างความไม่พอใจให้กับเวียดนามมากดังนั้นตอนนี้เวียดนามกับกัมพูชาเนี่ยหรือเขมรเนี่ย อนาคตนี่ทั้งสองประเทศนี้เรียกว่ามีปัญหากันยิ่งใหญ่แน่นะครับ ต่อมาฮะ การขุดคลองฟูนันเตโชดำเนินอยู่ ก็ไปทำลาย หรือไปเบียดบังประชาชนของเขมรเอง ก็คือมุทะลุไม่ฟังเสียงประชาชน ประชาชนมากมายครับ ถูกคลองเนี่ยตัดผ่านแล้วก็เสียหาย แล้วก็ไม่ได้รับการเยียวยาไม่ได้สนใจเลย นี่คือการละเมิดประชาชนของเขมรจากรัฐบาลนี้หลายหลายอย่าง แล้วก็ โครงการสามเหลี่ยมนั้นก็ทำให้ประชาชนเขมรไม่พอใจมากประท้วง จนไม่กล้าประท้วงในประเทศตัวเองเพราะถูกจับ ก็เลยไป ประท้วงในประเทศอื่นๆก็สร้างความวุ่นวายในประเทศอื่นๆ แต่เขาเลือกประเทศที่มีประชาธิปไตย การประท้วงของประชาชนเขมร ได้ผล เพราะว่าไปประท้วงในประเทศใหญ่ๆก็ต้องมีรายงานต่างๆภาพมันเกิดขึ้น เพราะว่าเขาบอกว่ารัฐบาลของเขาเนี่ย จับประชาชน ทำลายประชาชน ไม่ฟังประชาชน เกิดผลจริงๆครับเกิดผลจริงๆคงมีการทำรายงานเยอะแยะนะครับไปสู่ประเทศต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ เขมรขณะเดียวกันฮะ เขมรเองครับเรียกว่า ก็มีการเคลื่อนไหวนะครับในการตีสนิทหรือ โอนเอียงไปทางจีนอีก การกระทำของเขมร กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย มันคือการเชื้อเชิญจีนมามีอิทธิพลเหนืออาเซียน ซึ่งจีนมีปัญหากับอินโดมีปัญหากับฟิลิปปินส์ เกี่ยวกับดินแดนเต็มไปหมดเลย แล้วก็จีนมีปัญหากับ เวียดนามด้วย ขณะเดียวกันครับ ปัญหาจะเกิดขึ้นอีกก็คือถ้าขุดคลองนี้ปัญหาจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยด้วย ปัญหาจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยด้วย และอาจจะมีการประทะ ระหว่างสหรัฐอเมริกา แล้วก็จีนอีกคือเขมรกำลังจะสร้างความ ในภูมิภาคเหล่านี้นะโดยเขาไม่คิดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ก็คือเชื้อเชิญจีนมาเลย ขณะเดียวกันเหมือนกับว่าจีนเนี่ยกำลังมีอิทธิพลเหนืออาเซียนหลายประเทศซึ่งอาเซียนหลายประเทศก็ อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยแต่ไปไปมาๆเหมือนว่าจีนเนี่ยมาลุกล้ำด้วยวิธีการต่างๆทางเศรษฐกิจบ้าง ให้ตกเป็นหนี้โดยไม่มีวิธีการใช้บ้าง เข้ามาในรูปแบบนี้ มีจีนสีธงสีเทาแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับประเทศจีนเนี่ยมาสร้างความลำบากให้กับประเทศเหล่านี้ จีนสีเทาสิ่งผิดกฎหมาย เต็มไปหมดในอาเซียน มีแต่จีนน่ะ ประเทศอื่นๆใหญ่ๆทางยุโรปอเมริกาเขาไม่มีนะฮะว่าสวีเดนสีเทาอเมริกันสีเทาไม่มีฮะ มันเป็นปัญหาใหญ่โตที่กำลังที่ประเทศจีนเนี่ยกำลังเข้ามาแล้วก็ มันชัดเจนว่าเขมรกำลังทำอะไรอยู่ชักศึก มาอยู่ในภูมิภาคตัวเอง แล้วก็การละเมิดสิทธิมนุษยชนที่รุนแรงในเขมร และปัญหาที่จะมีปัญหากับ เวียดนามอีกแล้วก็เอาจีนมามีอิทธิพลในอาเซียนอีก พฤติกรรมเหล่านี้ครับ แสดงว่าเขมรเองเนี่ยเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ในประเทศตัวเอง เมื่อสวีเดนแสดงสปิริตก่อนนะครับว่าไม่เอาแล้วประเทศนี้ไม่เอาแล้ว มันแปลกๆแล้ว ประเทศนี้มันแปลกๆแล้วกูไม่เอาแล้ว มันจะเป็นปัญหาในอนาคตจะเป็นสงครามในอนาคตในภูมิภาคนี้ ภูมิภาคนี้จะไม่มีความสงบอีกต่อไป เพราะเขมร ดังนั้นการแสดงความไม่คบเรียกว่าเลิกคบเนี่ย กับเขมรเกิดขึ้นแล้วต่อไปน่าจะมีอีกเรื่อยๆ ขณะเดียวกันครับประเทศนี้ก็เต็มไปด้วยการเคลมครับเคลมวัฒนธรรมเนี่ยเขารู้หมดแล้วนะครับเช่นกุนขแมร์เนี่ยทั่วโลกก็รู้แล้วว่าประเทศนี้มันแปลกดี มันเคลมทุกอย่างของไทย เคลมทุกอย่างของไทยเคลมวัฒนธรรมคนอื่น อย่างลอยหน้าลอยตาไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นจึงทำเฉยๆทำไมไม่ประกาศใดๆเกิดขึ้นทั้งกระทรวงวัฒนธรรมหรือรัฐบาลครับ ขนาดรู้ว่าเขาเอาชุดไทยไปเป็นของเขาแล้วเนี่ยก็เพิกเฉยครับ ยังปล่อยให้มีการสั่งซื้อขายชุดไทยกับเขมรนะ ไปไปมาๆมันจะเป็น สงครามระหว่างวัฒนธรรมกันก็ได้ครับ คนขายชุดไทยก็ร่ำร่ำรวยรวย ไม่มีการเคลื่อนไหวทางรัฐบาลใดๆว่ามันเป็นปัญหา หรือจะให้เขามาใช้มาทำนี้หรือจะคิดว่าชุดไทยคือซอฟต์พาวเวอร์ คำว่าชุดไทยคือซอฟต์พาวเวอร์ก็คือประเทศอื่นๆเข้าไปใช้แล้วก็บอกว่าชุดไทย เขมรมันบอกว่าเป็นชุดมันทั้งที่รู้ว่าเป็นชุดไทย ชุดมันคือซัมปอต เคลมชุดไทยว่าเป็นชุดมันหมดแล้ว ยังไม่พอครับ ปัญหาของไทยอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเพิกเฉยมากหรือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่ากลัวเขมรไปหมดแล้ว กลัวจนจะเสียเกาะกูดไปอีกแล้วใช่ไหม ตอนนี้นะครับเรียกว่าเคลมกันหมดครับ มีแผนที่ทำกันสนุกสนานครับแล้วเขาจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ ปัญหานี้ระวังนะครับไปมาเขาจะให้ลูกพี่เขาเนี่ย ในการบอกว่า เขาคือขอมตอนนี้กลายเป็นว่าเขาคือมอญอีกเลยครับ คือวันๆนักวิชาการของเขาเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็บอกว่าทุกอย่างเป็นของเขมรหมด รัฐบาลไทย หน่วยงานของไทยอยู่ยังไงครับ หน่วยงานของไทยผิดพลาดครับเพราะว่าในตำราในไทยทั้งหมดที่สอนอยู่ ไปยกย่องว่าที่เราอยู่เป็นของเขมรหมด เขมรเก่า ศิลปะเขมร นี่แหละครับเขาเรียกว่าน้ำท่วมปากครับ ไปเขียนเอง พอเขมรเขา บอกว่าประเทศไทยทั้งหมดเป็นของเขาหมด ดังนั้นเมื่อประเทศไทยเป็นของเขาหมด เขาก็บอกว่าวัฒนธรรมต่างๆเป็นของเขมรหมดที่ไทยมีชุดต่างๆก็เป็นของเขมรหมดที่ไทยมี เป็นไงอ่ะเขาจะเอามุกนี้ ไปไปมาไทยไม่มีอะไรเลยต่อไปเนี่ย จนเขาเขียนแผนที่เป็นของเขมรหมดแล้ว Emperor เขมรหมดแล้วเนี่ย ปล่อยอย่างนี้ครับไม่แก้เนี่ยซวยเลย อยากพูดดีนัก บอกว่าขอมเป็นเขมรเขมรเป็นขอมทีนี้เป็นไงน้ำท่วมปากสมน้ำหน้า ทีนี้มันมาเชี่ยวเลย อยุธยาก็ของเขมร ทุกอย่างเป็นของเขมรหมด อยู่ชลบุรีก็เป็นของเขมรอยู่สุรินทร์ก็เป็นของเขมร อยุธยาก็เป็นของเขมรสุโขทัยก็เป็นของเขมรทุกอย่างเป็นของเขมรหมดเลยเดี๋ยวนี้ มันเขียนแผนที่กันสนุกสนาน ก็รู้อยู่ว่าคนคิดแบบนี้คือ คล้ายๆคนบ้าครับ แต่การสมคบคิดครั้งนี้ มันก็ไม่แน่นะครับ ทีนี้มันก็จะ ทีนี้มันก็โฆษณาชวนเชื่อ เพื่อให้รู้ว่าพวกเรายึดของมัน มันก็จะทวงคืนทั้งหมด ทำเป็นเล่นนะครับทำเป็นเล่นนะ หน่วยงานไทยเป็นไงฮะ ไปเขียนตำราเต็มไปหมดแล้วสอนกันมาทั้งหมดแล้วว่า เป็นของเขมรเขมรโบราณเขมรโบราณศิลปะเขมรโบราณ แล้วก็ไปบอกว่าขอมคือเขมรเขมรคือขอมเนี่ยแล้วก็ไม่สอนกันเลยนะประเทศไทยไม่เคยสอนฝั่งนี้เลยนะครับสอนแต่ว่าไทยกับพม่าครับ มันก็เลยอ่อนด้อยทางข้อมูลเหล่านี้มาก ประวัติศาสตร์ชาติไทยไปพูดแต่ว่า สุโขทัยอยุธยา กรุงธน กรุงรัตนโกสินทร์รบแต่กับพม่า โดยไม่รู้ข้อมูลหลักฐานเกี่ยวข้องกับขอม โบราณ ไม่มีคำว่าเขมรโบราณ พอพูดแบบนี้มาเถียงเลยนะ ภาษาขอมก็บอกว่าภาษาเขมร ถ้าอยุธยาคือเขมรแล้วอยุธยาจะไปยึด ตระกูลประชอกประแอมที่ เป็นทรราชประหารชีวิตพระเจ้าชัยวรมันที่9ทำไมล่ะครับ ความอ่อนด้อยทางข้อมูลเหล่านี้ในชนชาติไทยนี่แหละครับในที่สุดประเทศไทยก็เลยน้ำท่วมปาก ตอบโต้ไม่ได้เพราะไปยอมรับ ทั้งที่ขอมไม่ใช่เขมรเขมรไม่ใช่ขอมก็ไม่สอนกันนะ มันผิดพลาดทางประวัติศาสตร์ ในที่สุดแล้ว เขมรเขาจะมาเขียนยังไงเขาจะมาบอกว่าอยุธยาก็คือเขมรเดิม ประเทศไทยทั้งหมดคือเขมรเดิมเป็นไง อ้าปากค้างเลยใช่ไหมล่ะนะครับนี่แหละครับ เราต้องลุกขึ้นมาคนไทยต้องออกมาพูดแล้วล่ะครับ ต้องช่วยกันแล้วนะครับนะฮะ ต่อไปประชาชนลูกหลานของไทย จะอับอาย เพราะว่าไม่มีความสง่างามเลย รีบพูดความจริงได้แล้ว ใครเห็นด้วยนะครับเม้นได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ